น้ำตกแสงจันทร์ครับ นี่มาน้ำตกแสงจันทร์ มาส้มพลังงานมาส้มบารมีเบิ่ง เนี่ยโอ้ย งามขนาดเลยผู้ใดบ่ทันเคยมามาเด้อ อ่าอ่อนซ้อนแถบพุ่น เนาะ ธรรมศาสตร์สุดยอดเลย มีแต่ร่องรอยอารยธรรม
เรื่องก่อนนี้เนาะอู้หู
นะ ครับ ธรรมดาเลยคน
คือจังเขาจับสอนสอน
เอาก็ใส่ลิ้นจับเอาเนาะแต่ก่อน
อยู่ในใจของพ่อจะไปสอนเพิ่น
โลกแต่ก่อนเนาะ ต้องมีฤทธิ์เนาะ พวกเขาบ่นี่หลอกเล่าดาดหัวเขาจนขนลุกไปละ
ผมเป็นยังกับใจเฮาบ่อันนี้
เออเขาบ่ได้เกี่ยวกับเราดอกเราเราก็อยู่ของเราเราก็
บ่ได้เก่งเนาะ โอ้หลังต้อง
โอ้ โว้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  มีแต่ของแท้ครับ ปาดเบิ่งจ้ะ แอม เหยียบขี้ตะเลจนแบบอันนี้เลยดิ เหยียบจนเป็ดว่าง่ายๆซะ เหยียบจนเป็ด เวลาเฮ็ดขี้ต้มด้วยเหลียวก็เหยียบลงน้ำมันเป็ดออก <laughs> ค่าแข้ง เอ้ย เออ เฮ็ดก้อนหินให้มันเป็นคือขี้ต้มนะเวลาเหยียบก็เป็ดออกข้าง เอ้ยเบิ่งจังได๋มันซ้อน ผู้หลุดอยู่ ปาดขึ้นไปเทิงผลมีคนอีกบ่น่ะ พูด บ่ บรรยากาศดีเด้ออยู่นี่เป็นครูเป็นครูเลยพระมีแต่พระที่มาขี้พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ อ้าวได้ลงน้ำก็มีแห้งแล้วล่ะมื้อนี้ นี่
ยังได้กู
คิดว่า มันบ่แม่นน้ำมันบ่แม่นน้ำมันนี่เด้ครับ น้ำเซาะมันบ่แม่นเด้อเด้ หลุมใหญ่ใจมาก ครับสวยงามแห้งเลยละ โล่งๆครับสวยงามสวยงาม
เดี๋ยวเอาไปสดๆแล้วจะไปตาก
ครูบาอาจารย์สนใจผู้ใดสนใจก็มาเด้อ ญาติโยมสนใจผู้ใดก็มาเด้อ น้ำบ่ทันลดสงสัยสิบ่ลดดอกซ้ำนี่แหละเนาะ แต่ว่าก็สิพอดีแหละน้ำประมาณนี้แหละมาลงหูมาอาบน้ำลงหูนี่ ลงมีแต่หูดีๆทั้งนั้นเลยเลยนี่ โอ้เหยียบไปเป็นแผงเลย ปลาก็หลายครับคุณน่ะเห็นบ่ปลา เห็นปลาไหม มันซ่อนปลา มันซ่อนปลาซ่อนปลา แมน ซ่อนปลาอ่อนซ่อนปลา อย่ามือล่มเด้อนี่ล่มไปเบิดเด้อนี่ทั้งโทรศัพท์ น้ำตกยังก่อนนี่น้ำตกแสงจันทร์บ่ น้ำตกแสงจันทร์นะครับ แต่มีโอกาสมานี่มาทำบุญก็เลยแวะมาน้ำตกแสงจันทร์ครับ มาทำบุญก็เลยแวะมา น้ำตกแสงจันทร์ใส่ แวะมาน้ำตกแสงจันทร์ อ่า มันก็เป็นวงพระจันทร์ดีๆเลยเนี่ยแสงจันทร์ เออเนี่ย โอ้ยของแท้เลยตัวนี้ ตาย อยากได้เลือดบ่ โอ้บรรยากาศดีขนาดเลย ถ้า ถ้าน้ำหลายๆคนคือสิหลายเนาะ เข้ามาบ่ได้ดอกคันคนหลายนี่ แต่ว่า ถ้าตอนกลางคืนมันมีคนเนาะโอ้ยเป็นของเฮาเลยเด้นี่
ลุงพระจันทร์แก้วเลยเนาะ
แม่นเป็นหลุมเป็นหลุมเป็นหลุมอยู่โอ้ยอ่อนซ้อนเนาะ สัมพอเด้อพลังงานเพิ่น
คือจังหลวงพ่อตาต้มเพิ่นว่าเป็นเป็นของเหล่าอยู่
เออ องค์น้อยเห็นบ่
ฮะ
องค์แทนบ่
เออ
เราอยู่น้ำนี่แล้วนี่
เราเคยอยู่ประมาณนี้ได้ไปกี่
เออเออ
นี่ที่เราก็รู้อยู่ที่ เข้าใจทั้งบางหอ
แต่
นี่
แมน
นี่
แมน
นี่
ถึงบางอ่อนแล้ว
นี่เป็นรู้เป็นรู้
ไม่ใช่ธรรมดาเนี่ยครับนี่
นี่เป็นหลุมใช่ไหมถ้าพันโบกในบริเวณก็เป็นหลุมพระจันทร์
แมน ยิ่งกว่าสามพันโบกแล้วนี่ โอ้หลายแห่งเด้อ คุณนะ ป้าโถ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 
โอ้มองก็นอนวะ
อ่า เดี๋ยวจะพาเบิ่งหลุมจากหลุมนับเบิ่งเด้อเนี่ย ป้าโถ เป็นชั้นเลยนะฮอดพุ่นนะ เป็นชั้นเป็นชั้นเลยอ่ะป้าโถ นี่ครับพระจันทร์กลมปุ๋ยเลย ตกแสงจันทร์ ก็มีแต่ฤทธิ์แล้วนี่
ทุกวันนี้ที่จะเป็นเฮ็ด
แมน
อันนี้เป็นว่านี่
ก็เฮ็ดเป็นบอเป็นบอเฮ็ดไว้บูชานะ คือจังสมัยเสมอพากันสร้างพุทธรูปแล้ว สมัยก่อนบ่มีอันนี้ก็เอาหินติล่ะ เพิ่นมีฤทธิ์เด้ โอ้หลายแห่งครับมีแต่หลุมทั้งนั้นแหละ น้ำตกแสงจันทร์แวะมาได้เด้อครับอำเภออำเภอหยังเกาะขุนหาญบ่ อำเภอขุนหาญ จังหวัดศรีบ่ ศรีสะเกษกันเองบ่ต้องเกรงใจกันครับ ศรีสะเกษกันเองตอนนี้น้ำก็ยังไหลอยู่ ก็ถือว่าเป็นการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ได้นี่ มาเที่ยวบ่พอได้พลังงานพร้อม
เมตตา
เออได้พลังงานเมตตา
นะเมตตาโมกรุณาพุทธปานีคามินียะยันดู
เออ นะโมพุทธายะ
แล้วคุณโผล่ที่สาเนี่ย
เออเอิ้นยากหลายเป็นจังซั่นล่ะลีลา เออ สงสัย เสยอยู่เอิ้นจะได้ก็เสย หลายครับหลายหลายอยู่โอ้ยเบิ่งแต่ละมีแต่หลุมหลุมเลิกมั้งนี่หลุมนี่พี่ เดาว่าเลิกบ่ ผมว่าเลิกเด้อเนี่ย
โดดมึงที่ล่ะ
โอ้ยเนาะอ่อนซอนเด้ อดใจไหวบ่เนาะโอละเนาะโอละเนาะ ลงจักบาทเบิ่งนี่เนาะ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  เลิกเลยครับนี่ มีถ่วมหัวครับมีถ่วมหัวแน่นอนหลุมนี่ ผู้ใดมาผู้ใดแวะมาก็บ่ต้องย้านเด้อลงไปในหลุมเลยมันมีแต่ห้อยพระบาทห้อยพระหัตถ์เพิ่นน่ะ บ่เป็นหยังดอก มาแล้วก็ย่อมือใส่หัวโลดตั้งนะโมสามจบแล้วก็ขออนุญาตเพิ่นชำระล้างสิ่งบ่ดีออกเด้อข้าน้อยว่า ตามโลดแล้วเนาะ ใช้ความเชื่อส่วนบุคคลวิจารณญาณนะครับเรามาด้วยความนอบน้อมไปใส่กับมีคนหักคนหอมคือเก่าละบ่ว่าคนบ่ว่าผี เนี่ยมันจะเป็นบรรยากาศที่สวยงามแห่งนะ ไปใส่เกาะ สะพาน แบบบรรยากาศแบบสุดยอดแห่งนี่เป็นเลือเป็นเดินเป็นเวิร์นเป็นเดินเป็นเดินเดิน โอ้นี่ก็เลิกได้นี่ เป็นหลุมเป็นหลุมเลย คนก็สิว่าหลุมน้ำเนาะเอา ท่วงถือกท่วงเห็นแต่บ่เอาครับเอ้ยบ่เอาดอกเด้อ ผู้อยู่ก็อยู่ผู้รักษาก็รักษา นี่แหละที่รักษาก็รักษาตัว อนุโมทนานำ ผู้รักษาอยู่นี่ก็ดี นี่แต่เลิกๆเลยครับหลุม ออนซอน เอามีถนนเสยอยู่นี่ ทะลุมามีถนนเสยครับ เฮ็ดไว้เบิดไหม ยายแล้วเฮ็ดหยัง สะพานคือโค้งๆเท่ๆแท้โอ้ เลิกแห้งได้นี่ไกลอยู่ได้พุ่นไปฮอดพุ่น
โอ้ยยางไปเรื่อยๆใกล้
แม่น ปาดไกลแห้งนะครับอยู่พุ่น โถโถโถมันเป็นเขตของเขตป่าสงวนบ่ เอาคลิปนี้ไว้ส่ำนี้เด้อฝากกดไลค์กดติดตามให้นำแน่เบิ่งคลิปจบแล้วก็ดี เบิ่งเพื่อเป็นความรู้เพื่อเป็นแหล่งท่องเที่ยว ถ้าได้ไปไหว้พระได้ทำบุญหม่องใดแล้วได้แวะเที่ยวหม่องใดก็สิ ลงคลิปให้เบิ่งใหม่เด้องวดหน้าอนุโมทนาบุญกับทุกท่าน เจริญพร